ผาแดงได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงที่ดังกระหึ่มจากเมืองเอกชะทีตา เขาจึงตัดสินใจควบม้าคู่ใจของเขากลับมาในทันทีโดยไม่ลังเล เขาเห็นภาพความโกลาหลและความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นกับเมืองอันเป็นที่รักของนางไอ่คำ และเมื่อเขาเห็นนางไอ่คำที่กำลังจะจมน้ำอยู่ในคลื่นน้ำที่เชี่ยวกราด หัวใจของเขาก็ราวกับจะหยุดเต้น เขารีบเข้าไปช่วยนางไอ่คำในทันที และเมื่อจับมือของเธอไว้ได้แล้ว เขาก็รู้สึกราวกับโลกทั้งใบกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทั้งสองควบม้าหนีออกจากเมืองอย่างรวดเร็ว แต่ความโกรธแค้นของพญานาคไม่ยอมให้พวกเขาหนีไปได้ง่ายๆ คลื่นน้ำยังคงไล่ตามพวกเขาไปอย่างไม่ลดละ ท้าวผาแดงรู้ดีว่าเขาและนางไอ่คำไม่สามารถหนีจากชะตากรรมที่โหดร้ายนี้ได้